ไปที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเขาประกอบพิธีทักษิณนุประทานมอบทุนการศึกษาบวงสรวงหล่อพระพุทธรูปเนื่องในงานวันทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเวลา 9:09 น.ของวันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับที่อาคารศาลเจ้าหน้ารูปหล่อก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มูลนิธิร่วมกตัญญูประกอบ พิธีทักษิณานุประทานมอบทุนการศึกษาบวงสรวงหล่อพระพุทธรูปเนื่องในโอกาสวันทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่คุณพ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองผู้ก่อตั้งและอดีตประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ โดยมีท่าน ดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมด้วยคุณทวีชัยจีระยะเอี่ยมอุดม นะครับ เป็น รองประธานนะครับเขาก็มาร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยนะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ย เขาก็ยังมีการเพิ่มศักยภาพในการทำงานเกี่ยวกับด้านกู้ชีพนะครับโดยการเพิ่มรถพยาบาลเพิ่มอีก5คันพร้อมอุปกรณ์รวมมูลค่ากว่า12ล้านบาท เพื่อ บริการด้านการแพทย์ฉุกเฉินให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลแล้วก็ทั่วโลกยอมรับ ในปัจจุบันเนี่ยมูลนิธิร่วมกตัญญูมีรถพยาบาลรถเก็บศพ รถอุปกรณ์กู้ภัยชุดอุปกรณ์กู้ภัยทางบกอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำชุดดับเพลิงและชุดกู้ภัยรวมถึงอุปกรณ์ กู้ภัยอาคารสูง พร้อมกับเจ้าหน้าที่ประจำรถที่ได้รับการฝึกอบรมและร่วมซ้อมแผนในการทำงานภายในประเทศและต่างประเทศออกไปเป็นปฏิบัติงานเนี่ย24 ชั่วโมงอีกทั้งมีจิตอาสาสมัครเนี่ยทั่วประเทศพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน อีกกว่า 9,000 คนโดยยอดเงินกิจกรรมในวันนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ย 59,264,663 บาทถ้วน นี่นะฮะ
บ้านบ้าน ทีวี
สนับสนุนข่าว